ล่าสุดเกิดอะไร ต้นข้าวช่วยชีวิตแฟนคลับไว้ทัน นับว่าเป็นบุญใหญ่อย่างยิ่ง ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและเร่งรีบ เสียงเพลงยังคงเป็นที่พึ่งของใครหลาย ๆ คน แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้น ๆ แต่ก็มากพอที่จะทำให้หัวใจที่เหนื่อยล้าได้พัก และในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่ทั้งซึ้งกินใจ และอบอุ่นหัวใจ เกี่ยวกับนักร้องสาวเสียงใสต้นข้าว ผู้ที่ไม่เพียงแต่ส่งเสียงเพลงให้ผู้ชมได้ฟังเท่านั้น แต่ยังได้ส่งต่อพลังบวกให้กับคนคนหนึ่งในช่วงเวลาที่ชีวิตมืดมนที่สุด ล่าสุดมีเรื่องราวที่กำลังถูกพูดถึงและส่งต่อในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวาง หลังจากที่ต้นข้าวได้ขึ้นเวทีประกวดร้องเพลงในรายการดวลเพลงชิงทุนอีกครั้ง หนึ่งในแฟนคลับของเธอได้ออกมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปอย่างเปิดเผย ถึงสิ่งที่ต้นข้าวได้ช่วยเหลือเธอไว้ โดยที่ต้นข้าวเองอาจไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็ได้ว่า เสียงของเธอได้ช่วยชีวิตคนคนหนึ่งไว้ ข้อความที่ถูกโพสต์ไว้เรียบง่าย แต่กลับสะเทือนหัวใจอย่างที่สุด แฟนคลับคนนั้นเล่าว่าเธอสูญเสียลูกไปเมื่อประมาณ 2 ปีก่อน ตั้งแต่นั้นมาเธอก็ไม่สามารถเปิดโทรทัศน์ดูรายการต่างๆ ได้อีกเลย เพราะความเศร้า ความคิดถึง และความเจ็บปวดจากการสูญเสียคนสำคัญ มันมากเกินกว่าจะทนรับไหว ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเพลง เสียงหัวเราะ หรือภาพผู้คนมีความสุข มันเหมือนตอกย้ำว่าความสุขเหล่านั้นไม่ได้มีอยู่ในชีวิตเธออีกต่อไปแล้ว โลกของเธอค่อยๆ เงียบลง จนเกือบจะเป็นโลกที่มืดมนอย่างสมบูรณ์ แต่แล้วต้นข้าวก็ปรากฏตัวขึ้น เมื่อรายการดวลเพลงชิงทุนออกอากาศตามปกติวันหนึ่ง แฟนคลับท่านนี้บังเอิญเปิดโทรทัศน์ดู และเป็นตอนที่ต้นข้าวขึ้นเวทีพอดี เสียงร้องของต้นข้าวในวันนั้นช่างมีพลังเหลือเกิน พลังที่ไม่ใช่แค่การประกวดเพื่อเงินทุน หรือเพื่อชัยชนะในรายการเท่านั้น แต่มันคือพลังของความจริงใจ ความอบอุ่น และความหวังที่สื่อออกมาผ่านเสียงร้อง แฟนคลับบอกว่าหลังจากได้ยินเสียงของต้นข้าวครั้งแรก เธอกลับมานั่งหน้าจออีกครั้ง เธอกลับมาดูรายการที่เธอเคยชอบ เธอกลับมามีรอยยิ้มเล็กๆ อีกครั้ง และที่สำคัญ เธอกลับมาร้องไห้ได้อีกครั้ง ไม่ใช่เพราะความเศร้าแบบเดิม แต่เป็นน้ำตาแห่งความรู้สึกที่บอกว่า ฉันยังอยู่ได้ ต้นข้าว เธอไม่รู้หรอกนะ ว่าในช่วงเวลานั้น เธอได้ทำสิ่งยิ่งใหญ่เพียงใด เธอได้ช่วยพยุงหัวใจของคนคนหนึ่งให้ลุกขึ้นมายืนได้อีกครั้งหนึ่ง หากมองจากภายนอกมันอาจดูเป็นแค่การแสดงความคิดเห็นของแฟนคลับคนหนึ่งใต้คลิปวิดีโอธรรมดา แต่มันไม่ธรรมดาเลย เพราะในข้อความนั้นเต็มไปด้วยความรัก ความซาบซึ้ง และความสำนึกในบุญคุณที่เธอมีทั้งกับนักร้องสาวน้อยคนหนึ่งที่ไม่เคยรู้จักกันเป็นการส่วนตัวเลยด้วยซ้ำ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า พลังของเสียงเพลง และบางทีเราอาจเรียกมันว่า พลังของความเป็นมนุษย์ด้วย บางครั้งคนเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย แค่ใครสักคนที่เข้าใจ แค่เสียงใสๆที่สื่อออกมาจากใจจริง แค่ความรู้สึกเล็กๆ ที่ส่งต่อจากจอหนึ่งไปถึงหัวใจของใครอีกคน นั่นก็อาจมากพอที่จะช่วยให้เขาก้าวผ่านความเจ็บปวดไปได้ สำหรับต้นข้าวเอง เธออาจไม่เคยรู้เลยว่าการขึ้นเวทีในวันนั้น จะส่งผลต่อใครมากแค่ไหน เธออาจคิดแค่ว่า เธอขึ้นมาร้องเพลงทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามมานั้น กลับเป็นบุญใหญ่ที่เธอได้ทำไว้กับใครคนหนึ่ง โดยไม่ตั้งใจเลยด้วยซ้ำ นี่แหละค่ะ ความสวยงามของความจริงใจ และการทำในสิ่งที่รัก ต้นข้าวยังคงเดินหน้าตามความฝัน ยังร้องเพลง ยังยิ้มให้คนดูผ่านหน้าจอ ยังถ่ายทอดความรู้สึกในทุกๆ บทเพลงอย่างเต็มหัวใจ และวันนี้เราได้เห็นแล้วว่า แม้แต่สิ่งเล็กน้อยที่สุด ถ้าทำด้วยความตั้งใจ มันก็สามารถเปลี่ยนชีวิตของใครคนหนึ่งได้อย่างมหาศาล เราอยากขอบคุณแฟนคลับท่านนั้นที่กล้าเล่าเรื่องราวของตัวเองให้โลกได้รับรู้ มันไม่ใช่แค่คำขอบคุณธรรมดา แต่มันคือหลักฐานว่า ศิลปะที่จริงใจยังมีพลังอยู่จริง และยังช่วยชีวิตคนได้อยู่อีก ท้ายที่สุดนี้สำหรับใครที่อาจกำลังเผชิญกับความสูญเสีย หรือช่วงเวลาที่มืดมนในชีวิต บางทีแค่ลองเปิดใจรับฟังเพลงดีๆ สักเพลง ลองเปิดใจให้กับเสียงใสๆของใครสักคนที่ร้องเพลงด้วยหัวใจ นั่นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเยียวยา และการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง และบางทีเสียงนั้นอาจจะเป็นเสียงของต้นข้าวก็ได้ และแฟนคลับบางคนก็ออกมาคอมเมนต์บอกว่าเสียงพูดเสียงเพลงของลูกสาวต้นข้าว ก็เหมือนยาชูกำลังชนิดหนึ่ง ฟังแล้วทำให้มีความสุข ยิ้มไปตามๆกันจ้า รักเจ้าแก้มปอน และมีอีกคนค่ะบอกว่า โลกนี้จะมีสักกี่คนที่สวรรค์ปั้นแต่งให้สมบูรณ์แบบนี้ ยิ่งดูยิ่งเด่น ยิ่งเห็นยิ่งงดงาม ผมล่ะครับ คนหนึ่งที่ชื่นชอบน้องมาถึงทุกวันนี้ นี่แหละค่ะทุกคนคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่แอดมินได้อ่านมาก็รู้สึกน้ำตาไหลเนาะกับการที่สูญเสียคนที่รักไปแล้วจู่ๆกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งเพราะต้นข้าวและน้องก็ช่วยดึงให้แม่ท่านิกขึ้นมาจากโลกซึมเศร้าได้ เกือบไปแล้วนะแม่ และสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวใหม่ๆสำหรับวันนี้สาวคำพลอยไปก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห พวงมาลัยล้นคอเลย โอ้โห เวลาหนูไปงานปกตินะคะ เขาก็จะเรียกว่าพวงมาลัย งานอื่นนะคะ แต่ว่าถ้าล้นคอขนาดเนี้ยเขาไม่เรียกพวงมาลัยนะคะ เขาเรียกอะไรรู้ไหมคะ เนี่ยหนูทันอย่างเงี้ยหนูไม่เล่นแล้ววันหลังอ่ะหนูโกรธ รู้ไหมคะเขาเรียกอะไร ไม่รู้ไม่รู้หน่อยไม่รู้หน่อย พวงมาลัย อลังการให้ก่อนโหเยอะเกิน เยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้มีคนมาแอบดูหนูด้วยนะคะ ใครรู้ไหมคะ ใครนะคะ แม่ไอรู้ได้ไงคะ อยู่ตรงไหนแล้ว แม่จ๋าแม่แม่ โอ้ ร้องเป็นเพลงเลยอยู่ไหน ครูโอมาด้วยเหรอคะ สวัสดีค่ะครูโอ จริง ครูโอค่ะ มาดูใครอะคะ มาดูหนูแน่เลย ครูโอบอกว่า เปล่าไม่ใช่ มาดูหนูหรือมาดูครูนิวคะ แน่ แซวนะคะแซวค่ะครูขา แม่ไอซ์อยู่ไหนคะสรุป อยู่อย่างที่ไหนอ๋อ ก็เห็น อ๋อความสวยวันนี้ไม่โดดเด่นไงก็เลย วันนี้หนูสวยกว่าแม่เพราะว่าหนูไปแต่งหน้าร้านมา ใช่ไหม แม่น่าจะแพ้หนูเยอะมากเพราะว่าหนูสวยกว่าเยอะ อะไรนะคะ อะไรนะคะ ไม่ได้ จะมาลงมาหล่อเลยนะคะสวยขนาดนี้ พ่อแม่จ๋า เสียงปรบมือให้แม่ไอซ์หน่อยจ้า ดีใจแอบมาดูลูกสาว มาร้องเพลงนี่มา มาเร็วร้องเพลงไหมจ๊ะ แม่หนูร้องได้เพลงหนึ่งค่ะหนูชอบฟังมากเลยตอนเด็กๆ A B C D E F G เพราะว่าแม่อยากฟังเพลงอะไรไหมคะ ไหนบอกหน่อย เมดเล่คุณลำไย